ดอกแรกแหกหมานมาแล้วจ้า พี่น้องอุ้ยสองดอก สองดอกจ้าหมกม่วงเลยหมานหมานเด้อมื้อนี้ มื้อนี้มาทางไกลเด้อจ้าเด้อมาบ้านท่าม่วงจ้า มาแต่เช้าเนี่ยจ้ามื้อนี้ เป็นบ้าวเตียหาอยู่ทั้งผม สองดอกจ้า กินหน่อยออกไหมก็มีจ้ะ ดอก
ปั๊บขึ้นรถละ
กีหมม่วงเลยจ้ะ ดอกงามอยู่จ้ะ ดอกงาม
อยู่ในอุ้มนะ
แม่นนี่วุ้ยขา
หายาว
ขายาวๆเลย งามแห้งงามแห้งพี่น้องอันนี้ดอกบานจ้ะ บานแห้งแล้วพี่น้องเอาได้บ่น้อนี่เดี๋ยวสาวนางจับเบิ่งก่อน โอ้ยเอาบ่ได้ดอกจ้ะเป็นเชื่อซะ
ปีผู้หลายดอกตัวนี่
หลายดอกหลายดอก
นี่นี่
อืม ดอกงามนำ
หาอ้อมห่มกัน นี่เด้อนี่ดอกนี่งาม
ใช่ละ ขาสั่นๆไหมพี่น้องอยู่ในหญ้า ดอกแข็งดีดี เฮ็ดบ่ถือฝน
นั่นดอกนั้นไง
ใส่อยู่ใส่อีกโอ้ดอกนี่ยางงามเลย นี่ ปุ่น อู้นี่สองสองดอกซ้อนกันอยู่นี่ นี่ จ้ะ
มันเอาได้หรือเปล่า
ได้สองอัน สองจีแหล่ๆตัวนี้เคลียร์สาวหน้าเคลียร์หลุดออกมากูเลย นี่มาเบิ่งเฉื่อมันเต็มเลยนี่นี่ นี่
อืม
นี่ เอาตัวนี้เอาอยู่ดิ
โอ้ยขึ้นแน่
จ้ะเดี๋ยวปกไว้ขึ้นให้เป็นไง โอ้ งามงาม อุ้ยขาขาด ดอกงามอยู่จ้ะแต่ว่าเห็ดอยากห่างเด้อจ้ะพี่น้องหายาก ต้องย่างไกลจักหน่อยจ้ะ โอ้ยดอกนี่แม่จ้ะ ปาดพี่น้อง สาวนางให้เบิ่งขาเห็ด พูดนะ ขายาวๆงามๆเลยจ้า พูดนะพี่น้อง เพราะว่าใบมันปกแหม บ่ค่อยเห็นใส่โอ้ยดอกงาม
หุ่นดอกหนึงอยู่รถตา
จ้ะ
ตาตั้งยันหลงบ่ โอ้ยนี่เอาบ่จังสิเด้อ โอ้
เอาเอา
โอ้ดอกม่วง
อืม โอ้หลายดอกอยู่ดีบาเกียข้างในบุญก็มี แต่
อยู่ใน
แมนแต่ว่ามันดอกหน่อย
โอ้ นี่จังงาม
ใช่
นี่นี่จังงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวสาวน้าเอาอันนี้ก่อน
จังงาม
โอ้ย พี่น้อง ดอกน้อยก็เอาเด้อจ้ะเฮ็ดหายากจ้ามื้อนี้ อู้ตัวแต่ว่าตัวนี้น้อยแห้งเอาบ่ได้ดอกปลูกไว้ก่อน
เอาดอก แล้วสิไปเอาฝุ่นก่อนฝุ่นอยู่เลาะตาฝุ่น
ตัวนี้ก็ได้มา
เห็นไหมเบิ่ง
ใส่มันอยู่ไกลแล้ว
นางงามเลย
โอ้
มันมีหลายๆเด้อ ดอนนี่เห็นแค่พอได้เห็ดนะ
<laughs> เนาะงามอยู่ดีล่ะเนาะ อุ้ยอุ้ยมีสามอันได้บ่าวเตี้ย มีดอกน้อยอันนึง สวยงามจ้า นี่ โอ้ดอกงามๆเลยแข็งๆอยู่เด้อจ้านี่ นี่แล้ว ว่าจะของหาดีแล้ว ออกมาหมองเก่าก็มาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง คนอยู่คนละฝาก เหงาเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละฝาก
จอมปล่อย
ขายาวๆอยู่ในหลุมพี่น้อง เห็ดขายาวๆหมองนี่ จ้ะสี่ดอก
อยู่ พ่อสิได้เก็บ
<laughs> ดอกน้อยๆเอาได้บ่น้อนี่พี่น้อง แต่ดอกน้อยๆจ้ะ บ้าวเตี้ยพ่ออยู่ทางนั้นเสียงอื่นแปลกับบ้าวเตี้ยจ้ะปะ ใช่
ดอกนี้สิเอาได้บ่นี่
เสียงช่วงเป็นตะลายดอกแท้
สี่ดอกบ่ ดอกนี้สิเอาได้บ่นี่
อืม
นั่นแล้วก็นั่น
คือปิ่นขึ้นทั้งเทิงยังสิ
มันเฒ่าชราแล้ว
จับ โอ้มีห้อยอหย่างเจาะกินไปครึ่งหนึ่ง
หนูกิน
โอ้ได้อยู่โอ้คือรูปทรงแบบนี้เห็ด
หนูได้อยู่
<laughs>
ได้กิน
ฮ่า ถ่ายอยู่ใส่อีก
แล้วก็พูดอีกสอง
ใส่ โอ้ตัวนี้งามเนาะ
สองดอก นี่สองดอก
นี่สองดอกแค่งามเลย ดอกหนาๆเลยจ้ะ โอ้ยขา รุ่นนี้ต้มหล่องามเลยจ้ะ จ้า
ก็หอย
เฮาบ่ทันได้ฮอดพี่
อืม
ท่านได้ย่างมาฮอดพี่เลย
ไม่ใช่ไต่
แม่น อุ้ยขายาวๆอยู่ลึกๆพุ่นขา ถอนดึงบ่ขึ้นเลย
มันไม่เห็นนะแต่ต้องดึงจะเห็นโอเค
แม่นอยู่หาบ่บ่ค่อยเห็นง่ายๆดอกเห็ด อุ้ยดอกนี่แม่แนมเห็นแต่ไกลเลยพี่น้อง ปาดดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ ดอกเบลอเธอเลยพี่น้อง อู้ ใส่ขา ปาดพี่น้อง <laughs> เห็ดยักษ์พี่น้องเห็ดยักษ์ห้อยหยังมาแทะกินเพิ่นดอกนี่หลัง ไล่ๆ
เอาอะไรบ่เนี่ย
ใส่
เด็ดเอาอันใหญ่มัน
อ๋อรุ่นนี้ เอาดอกนี่แล้วเนี่ย โอ้ขึ้นมาน้ำคือเก่า
นี่ดอกใหญ่กว่าหมู่ ใต้เขียดนี่
<laughs> โอ้โหดอกนี่คืองาม
ใหญ่กว่าหมู่ในเขียดนี่เหมือนกัน
แมนแมน ในกลุ่มมูในเขตนี่เลยนี่ โอ้ งามเลยจ้ะ งามเลยจ้ะ สี่ดอกจ้า จ้ะ ดอกงามจ้ะ กำลังบานพอดีเลยจ้ะพี่น้อง กำลังงามจ้ารุ่นนี้
อู้เน่าเหรอ
อืม
นี่หมูอยู่ข้างกันเน่า
อืม
อันนี้คือสิบ่ได้วะเห็นไหม อู้ได้อยู่ แข็งดีอยู่
ใช่ โอ้เอาเลยเห็ดมันแข็งดีอยู่ดอกเพราะว่าฝนบ่ตกใส่
<coughs>
เห็ดบ่ถืกฝน ซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันบ่ค่อยเปื่อยดอก นอกจากฝนสิตกใส่เพิ่น
ดอกถอยอยู่บ่บ่เดี๋ยว
จ้ะ
นี่นะฮะก็มอง
ย่างหาเลาะหาเล่มเบิ่งจ้ะพี่น้องเห็ดห่าง
เห็นมันน้อย
บ่บ่ได้เป็นหมู่เป็นนี่คือเก่าดอกจ้ะ หม่องละดอกสองดอกไป ย่างหายากจ้ะ ย่างเมื่อยแน่จักน้อยจ้ะพี่น้องต้องมันย่าง บ่ย่างบ่ได้เห็ดเลยจ้ะ สองปลาสามปลา
ก็เป็นทหารสมองอะไร
ย่างหาไปเรื่อยๆ
นั่นนั่นนั่นดอกนึงนั่น
ใช่
อันที่เหยียบด้วย อายุไตเขี้ยแล้วก็นี่ดอกนึง นั่นนั่นนั่น เห็นไป
ย่าง อ๋อนี่บ่นี่บ่
เออนี่
อ๋อนี่เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยใบใหม่บางเนาะสีก็คือใบใหม่นำ
นี่นี่ดอกนึงไป
อืม
นางเรื่อยๆพอเห็นอยู่
<laughs> ดอกนี่งามแห้งจ้าพี่น้อง อย่างงามเลยจ้า ขายาวๆจ้า สองดอกงามๆจ้า
พูดอยู่เงาก็มี
โอ้
อืมอืมนะ
เออ
นี่จะได้ดอกใหญ่ๆถูกไหม
<laughs>
เก่งถูกไหม
ไปพ่อดอกงามๆมังหันสี่ดอก แหล่ๆ เป็นหมู่กัน โอ้ยดอกนี่นะ โอ้ใส่อีกดอกนึง
อืม อยู่ในเงา
สองตัวบ้าเตี้ย ติดกัน หนึ่งหนึ่งจ้า จูมม่วงอีกแล้วจ้า เอาจูมแล้วก็มาเอาบานด้วยจ้าพี่น้อง
ก็ถวย
บาน
ก็ถวยนี่
ได้อยู่เด้อจ้า ใช้
นั่นน่ะ
บานแล้วแม่นบ่
อืมอยู่เงา
อ๋อ
นี่ดอกน้อยก็ลุ่มโพด
<laughs>
อันนั้นเขาอันนี้ก้อนโพด
มีแต่รุ่นน้อยกับรุ่นเฒ่าแล้ว รุ่นกลางรุ่นวัยรุ่นบ่มี เฮ็ดมื้อนี้ นี่จ้ะ นี่เป็นเด็กน้อยอยู่จ้ะนี่
ว่ามันพอดีเหรอ
แนมเห็นแต่ไกลเลย
เออสิเน่าแล้ว
โอ้ย
นี่
โอ้ยบ่เน่าดอก พอดีแหละบ่าวเตี้ย
ชมพู่สีแดง
แม่นสีงาม โอ้ยเห็ดยูคาจังไหนสีงามแต่พี่น้อง บ่เป็นตะขมเนาะจ้ะนี่สีนี่โอ้ย นี่ อืม กำเต็มไม้เต็มมือดีขนาดเลยจ้ะพูดนะ ไหนยกขึ้นเบิ้ง
จ้าง
บ่าวเตี้ยเก็บได้สร้าง
นี่
<laughs>
เอา
สร้างเห็ดให้ปลาเห็ด <laughs> เออ ผู้ใดเนาะจะเอาสร้างมาถิ่มใบปลาเห็ด หมานแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง หาไปหามากันได้อยู่จ้ะ ว่าแม่นสิบ่พอเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดห่างโพด หมองละดอกสองดอกก็ได้มาเรื่อยๆจ้า
หาประจำเขา
มีห้อยกินคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยนี่
หาหมองเก่าก็ได้
อ่าว่าหมองเก่าก็มีห้อยกินคือเก่าล่ะนี่
นี่ดอกน้อยเอาดอกน้อยก่อน
เอา เอ้เอาเลยเอาเลยพุ่นพาสิพาไปเอาของไงวะนี่
ใส่อยู่ใส่
<laughs> ไปเอาของไงแน่ไปเห็นทะเลอยู่ พูนพูนอยู่เหงาพูนเห็นบ่พูน
อืม
พูน นี่พี่น้อง
บาท
แน่มาเห็นแต่ไกลเลยจ้ะ
นี่ไงโยนไปถึงกันมันู
ไงพ นนะ
นี่เลย
อืม อุ้ยแข็ง
ได้บ่
ได้แข็งพูดอะ
น้ำเด้นี่
เออ นี่ดอกนี่ก็งาม เป็นเพื่อนกัน
เฮ้
นี่ เพื่อนกัน
เออตัวนั้นนุ่มกว่า
แมน อิบโอ้ย สองดอกนี่สุดยอดเลยจ้ะ ใช่
นี่เอาบ่นี่ม่วงม่วง
โอ้ย
นี่ก็เดี๋ยว
อืม
อืมหนูกินหมดเด้อ นั่นไปเบิ่งดอกนั่นอ่อนๆเลยนั่นดอกใหญ่สำนา
ก็เสียดายเอาขามันไปตุ่มบ่บ่าวเตี้ย
เอาตีนั่นหนูกิน
ขามันโอ้ยก็เสียดายดอก
ที่แรกว่ากระแตบ่แม่นหนู
หนูแม่นบ่
ขวยมันอยู่หันบักใหญ่
เอ้ย มันคือบ่ขมเนาะ
ยำเด่นซื่อ
นี่มึงไงห้อยกิน
แต่ว่าดอกนี้มันบ่ทันเห็นหมดแรงมันยังสิมากินดอกนี่
<laughs>
นั่นมันกินเมื่อคืน
ดอกนี้เป็นจังได
นี่
เอาขามันบ่ พอเห็นข่อยก็เสียดายนี่ โอ้บ่เอาดอกไว้เป็นเชื้อซะ
เอากินซะ
เอาแต่ดอกนี่
หนูกินพี่อู้ดอกพี่งาม นี่เอาดอกนี่งามงาม
ใส่ว่าเตี้ย อืม เต็มที่เลยเนาะ
นี่
อยู่ใส่บาวเตี่ยอยู่น้ำตา ฮะ เอ้ค่ะ หาปลานี่ละ โอ้งามงามพี่น้อง เห็นแล้วสาวนางเห็นแล้ว บาวเตี่ยเอาตาตั้งไว้ บาวเตี่ยเป็นคนพ่อ เออ งามจ้ะ เออ นี่แฝดได้จ้านี่เห็ดสองดอกติดกัน
สอนไหม
ค้อนทับใบบ่ พอดอกบานสองดอกจ้ะ
พูดอันใหญ่เลย
จ้ะ
พูดอันใหญ่
เดี๋ยวสิได้เลือกเอาได้
อันใหญ่ก็มูเด่น เอาได้บ่
ใส่
พูดพูดพูด เงาไว้ เออ
ได้ได้ตัวนี้ ตัวนี้งาม บาน
ได้ไหม
บานสองดอก ใหญ่เลย เอาได้แค่สองจ้ะตัวนี้เอาบ่ได้เผาแล้ว น้ำปลาปลามันไม่ค่อยมี
ก็ว่าดูซุ่ม
ห้อยหนูหยำใบพี่น้องเอ้ยพุ่น ตัวนี้ขาหาย ยังแต่ดอก นี่ตัวนี้ก็กินไปแล้วเครื่องดอกจ้ะพี่น้อง กินไปแล้วเครื่องดอกนี่
ได้
โอ้ยอยู่เป็นแปลนเด้ล่ะ เสียงเพิ่นยางไปนี่แซวๆเด้วังหัน เสียงเพิ่นเอินกันอยู่นี่เด้วังหัน ได้อยู่ได้อยู่ สามดอกงามเลยจ้ะ นี่จ้ะ อืมลูกนี่เพื่อนเพิ่น นี่เพื่อนเพิ่นกำลังขึ้นแซวนี่ อืมกำลังเป็นเชื้อขึ้น
มันก็บ่ทั่วถึงปานใดดอก
มึงดอกน้อยนะพี่น้อง ดอกน้อยเอาบ่ทันได้เด้อจ้ะสาวนางสิเลือกเอานี่แม่เพิ่น นี่หัวหน้าหมู่ อุ้ย มันสิเลือกเอาจ้ะ เอาแต่ดอกเอาได้ ตัวนี้สาวนางสิบ่ทันเอา หลายอยู่เด้อจ้ะนี่ นี่นี่บ่นี่ เอาไว้ก่อน เอาแค่นี้แหละจ้ามื้อนี้เอาบ่ทันได้ มันเอาไว้ก่อน ดอกนี้ยางงามเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ งามแห้งจ้ะ กูน่ะพี่น้อง สะอ่อนบ่จ้า งามคักงามแน่แท้จ้า สีไหม
สายตาบ่ดี
จูมงามๆจูมหนึ่งจ้ะ ปูนดอกบานอยู่ทางผุนมาเตี้ยมา
ไหน
ย่างมาเอาได้บ่ แนมไป
เอาแล้ววะ
หมอแนมไปมันเป็นตาเอาได้อยู่นะ
ไหน
นั่นไง นี่ เขามานั่นน่ะเห็นบ่ดอกแดงๆ แต่ว่าบานแล้วล่ะบานเต็มที่แล้ว ได้บ่
ได้ ยังเป๊ะ
แข็งอยู่เนาะ เออสวยงาม
แต่ว่า ไม่กิน
งามอยู่ นี่สาวนางไปจูบหนึ่ง สิได้เลือกเอาเด้อจ้ะ เห็นแล้ว หยิบเอาไปแล้วจ้ะ
โอ้ อยู่ตรงไหนย่างมัน อุ้ย
อืม <laughs>
เก็บหน่วยย่าง
อืม
อุ้ยผมคือเห็ดนะ
อืมงาม
บ่คือเห็ดเนาะ
สามดอก เห็ดแดงก็มีเด้อจ้ะ ต้นย่างใต้ต้นย่าง โอ้ดอกนี่เฒ่าแล้ว
มีเหงาย่างนั่น
นี่ มีต้นย่าง ก็เลยมีเห็ดแดง พี่น้องเขาก็หลายอยู่จ้ามื้อนี้เสียงเอิ่นกันในป่าแจ้วอยู่ พี่น้องสาวนางพ่อเห็ดหน่อยหลายหลาย
โอ้ยนี่ละอ้วน
งูบักใหญ่เลยจ้ะ พูดน่ะ โอ้ยพี่น้องเอาบ่ได้
ต่อไปมันจะเกิดน้ำแบบนี้
เอาบ่ได้เอาบ่ได้ นี่ นี่ โอ้ย
เต็มเลย
เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยพุ่นพุ่นพุ่นไปพุ่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังออกใหม่ แดงดอกงามงามจ้ะสีงามสีสดดีค่ะ ใส่บาเตียพ่ออีกบ่
นี่ โอ้ถึงแดด บ่มาได้ดอกแห้ง
โอ้บ่สดคือตัวนี้นี่นี่นี่ดิ เป็นดานดินขึ้นมานี่แมนบ่นี่อีหยัง
อ๋อ
บ่แมนอีหยังบุนี่
สิบเดือน
จาก <laughs> จ้าออกจากป่ามาแล้วเด้อจ้า มาเบิ่งผลงานจ้า ดอกงามๆคือเก่าเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดแดงนำเด้อจ้าได้เห็ดแดงหมู่หนึ่งหมู่ใหญ่เติบอยู่จ้าทางใต้ก็มีเห็ดแดง เห็ดผึ้งขมก็ดอกงามๆคือเก่าละจ้าพี่น้อง นี่จูมใหญ่ๆปูดูคือดี ดอกน้อยๆก็มีอยู่จ้า แต่ว่าออกรอบนี้อยากห่างแน่เด้อจ้าพี่น้อง ต้องมันยางแน่จ้า สาวนางก็ได้เต็มตาละจ้ามื้อนี้ สำหรับคลิปนี้สาวนางก็ขอขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้าขอบคุณที่เขามารับชมให้กำลังใจจ้า พอกันไหมคลิปหน้าจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า